ดังนั้นทุกดำรัสตัดมาในทุกพุทธันดร ก็สรุปลงสู่เนื้อหาของความไม่ยึดติด ล้วนๆเลย สิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วอ่ะล้วนๆเลย ล้วนๆเลย ไม่ใช่ใครไม่ยึดด้วยนะ สิ่งที่มันไม่ยึดติดอยู่แล้วอ่ะล้วนๆเลย ไม่ใช่ใครไม่ยึดด้วย ทุกพุทธันดรเลยเนื้อหาประมวลลงสู่นี้หมดเลย สิ่งที่มันไม่ยึดติดอยู่แล้วโดยสภาพมันเอง โดยลักษณะมันเองหรือโดยสภาวะมันเองหรือโดยตัวมันเอง มันเอง ทุกอย่าง所有一切ทุกอย่าง ไม่ใช่ใครไม่ยึดด้วย ไม่ใช่ใครไปไม่ยึดด้วย ดังนั้นเมื่อมันมีใครไปคอยไม่ยึดมันก็เลยต้องมาล้างไอ้ตัวไม่ยึดนั่นแหละไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง มันจะได้หมดตัวไม่ยึดหมดตัวไปคอยไม่ยึด แล้วสิ่งที่ตรัสรู้มาทั้งหมดทุกพุทธันดรเนี่ยมันคือสิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วโดยตัวมันเองโดยสภาวะมันเองโดยสภาพมันเองมันไม่ยึดอยู่แล้วโดยสภาพของเขาเอง โดยสภาวะมันเองทุกอย่างเลยเหมือนกันหมดเลย ไม่ใช่ว่าใครไม่ยึดนะ มันไม่ยึดอยู่แล้วโดยตัวมันเองและโดยสภาพมันเองและโดยสภาวะมันเองและโดยลักษณะมันเอง อยู่แล้ว ทั้งหมดอ่ะ มันก็จะไปสะท้อนล้างสมุทัยไปเองไอ้ความหลงติดหลงยึดนั่นเองสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ มันไม่ใช่ใครไม่ยึดด้วยไง แต่ใครไปไม่ยึดมันก็ต้องมาล้างอีกอ่ะไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง มันจะได้ล้างไอ้ตัวผู้ไปไม่ยึด มันเป็นสมุทัยชนิดหนึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวหนึ่ง สิ่งที่ตรัสรู้ไว้ให้ทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วโดยสภาพของมันเองในตัวของมันเองทุกอย่าง ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความนึกความคิด แม้แต่อุปทานเนี่ยก็ไม่มีอุปทานของจริงไอ้ที่ว่าหลงยึดหลงยึดหลงยึดเนี่ย มันก็อนิจจังในความหลงยึดเองแต่มันหลงไงมันหลงดันทุลังไปเรื่อยๆ มันพยายามจะยึด แม้ด้วยความพยายามยึดนั่นน่ะมันก็อยู่ไม่ได้ด้วยความพยายามยึดเอง มันก็ดันทุลังไปเรื่อยๆ อุปทานก็อนัตตาในอุปทานอุปทานก็อนิจจังในอุปทาน นั้นต้องฟังดีๆ ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองดีๆ อย่าไปอยากที่จะไม่ยึดอย่าไปพยายามที่จะไม่ยึด ต้องฟังดีๆถ้าพยายามจะไม่ยึดนี่ปัญหาเกิดเลย งานเข้าเลย มันเป็นตัณหาขึ้นมาทันที ต้องฟังดีๆ สิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วโดยสภาพมันเองโดยสภาวะมันเองโดยลักษณะมันเองโดย อัปกิริยามันเองโดยอาการมันเองหรือจะโดยตัวมันเองโดยภาษาสมมุติก็ตามที มันไม่ใช่ใครไม่ยึด มันไม่ใช่ใครหลุดมันไม่ใช่ใครพ้น ต้องฟังดีๆมันเป็นเพียงภาษาสมมุติ ที่ประโลกกันขึ้นมาแล้วก็มีร่องมีรอยทำให้กระสัน อยากหลุดบ้างอยากพ้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่มีผู้ติดมันไม่มีผู้หลุด มันไม่มีผู้ที่เข้าถึงอะไรหรือเข้าไม่ถึงอะไร สิ่งที่ตรัสรู้ไว้ให้ทั้งหมดแล้วเนี่ย มันคือทั้งหมดของความไม่ยึดติด โดยตัวมันเองอยู่แล้ว ตลอดเวลา อนิจจังเปลี่ยน เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนตลอดอนิจจัง ทิ้งอนิจจังตลอดเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนตลอดปรับทิ้งปรับกันอยู่ตลอด แต่นั้นในโลกในสังสารวัฏนี่มันมีภาษาที่วิบัติมากมาย ใช้ภาษากันพาวิบัติใช้ภาษากันพาให้เกิดภพเกิดภูมิ ใช้ภาษากันไปกระตุ้นตัณหากระตุ้นอุปทานกระตุ้นโมหะให้มากขึ้น มันเป็นภาษาบัญวิบัติบัญญัติวิบัติ ทุกขวินิบาก ภาษาที่เป็นทุกข์ในภาษาเอง บัญญัติที่เป็นทุกข์ในบัญญัติเอง ใช้ภาษากันแบบวิบัติใช้ภาษากันแบบ เป็นสังสวัฏในภาษาเอง ภาษาไม่ล้างภาษา วิมุตติ สมมุติอุปโลก ไม่ล้างตัวมันเอง บัญญัติอะไรขึ้นมามันก็เป็นสมมุติทั้งนั้นเป็นอุปโลกทั้งนั้น บัญญัติไม่ล้างบัญญัติเองอุปโลกไม่ล้างอุปโลกเองสมมุติไม่ล้างสมมุติเอง สมมุตินั้นจะกลายเป็นสังสารวัฏทันที แล้วสังสารวัฏที่เอาไม่ได้ซะด้วย เป็นกรรมเป็นเวรที่เอาไม่ได้ซะด้วยยึดไม่ได้ซะด้วย ไม่ตัวไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่ที่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งไม่เองนี่ นั่นแหละมันคือทั้งหมด ของความไม่หลง สิ่งที่เรียกว่าไม่หลง มันคือทั้งหมดของความไม่ยึดติดมันคือทั้งหมดของความไม่หลง แต่นั้นจะให้บัญญัติอะไรขึ้นมาเอาไว้ให้แล้ว แม้แต่คำว่านิพพานก็ยังยึดไม่ได้เลย แม้แต่คำว่าความหลุดพ้นก็ยังยึดไม่ได้เลย ในบัญญัตินี้ และจะให้บัญญัติอะไรขึ้นมา แม้แต่คำว่าไม่ยึดติดมันก็ยัง เอาไว้ไม่ได้เลย มันก็ยังไม่ใช่เลย จึงต้องมาล้างมายึดแม้กระทั่งมายึดเอง ดังนั้นเมื่อพอรู้สึกว่ามันยึดอะไรไม่ได้ ไม่มีใครมาสรุปให้ก็หาเลยทีนี้หาเลยหาเลย หาที่ยึดเลยหายึดหาก่อเลยหาเลย ไม่มีใครบอกก็หาเลย มันไม่ใช่สิ่งยึดติด
就不是执着的，
ฉะนั้นไม่ต้องไปหาหรอก
你不用去找
ไม่ต้องไปหา มันไม่ใช่สิ่งยึดติด
不执着，
ตัวหาเองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด
找就是不是执着。
สิ่งที่ถูกหาไม่ว่าคุณจะไปหาอะไรก็ตามทีมันก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด แต่นั้นไม่ต้องไปหาหรอกแม้แต่ที่พึ่ง
它是
แม้แต่สรณะ มันก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด
它不执着。
มันไม่ใช่สิ่งยึดติดแม้กระทั่งตัวค้นหาเองตัวเสาะแสวงหาเอง
不要
ดังนั้นที่เป็นทุกข์อยู่ก็เพราะว่าตัวเสาะแสวงหาเป็นเหตุตัวค้นหาเป็นเหตุตัวภาคเพียรพยายามเป็นเหตุ
有
ตัวค้นหาเป็นเหตุซะเองตัวภาคเพียรพยายามเป็นเหตุซะเองเรียกว่าเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง มันไม่ใช่สิ่งยึดติด
就是不执着。
ตัวค้นหาเองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด
你找这些也是不执着的，
ไม่ต้องไปหาหรอก
你不用去找。
แม้แต่ไม่เองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติดในไม่เองนั่นแหละ ไม่ต้องไปหาอะไร แม้แต่ไม่เองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติด
他不
ในสิ่งที่เรียกว่าไม่นั้นนะ
因为他不
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ต้องไปไม่อะไร
不做什么，
แม้ไม่เองก็ไม่ใช่สิ่งยึดติดในไม่นั้น
做任何执着
ไม่ต้องไปคอยไม่อะไรไม่ต้องไปไม่อะไร
做什么？
นะ ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไม่ต้องไปคอยไม่ยึดอะไร